เมนูวันนี้นะครับผมเมืองเหนือบ้านเฮาครับถ้าขาดเมนูนี่ไปนะครับมันก็จะบาดใจกับข้าวเมืองเหนือนะครับเนาะแกงโฮะครับพ่อแม่พี่น้องมันตึงคือแต่แต่ครับเมนูแกงโฮะวันนี้นะครับผมยอกบ่เฮ้ยมาดูสูตรและวิธีทำกันในคลิปครับผมก่อนอื่นนะครับพี่โอก็จะนำจะไคร้นะครับข่านะครับหอมขาวนะครับแล้วก็ใบมะกรูดนะครับเอามาคั่วให้หอมนะครับมาคั่วกับน้ำมันนะครับเนาะคั่วไปสักบื้อสักเมื่อโอจะใส่พริกแกงลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับคั่วลงไปเลยผัดให้หอมๆนะครับเนาะหลังจากนั้นนะครับพี่โอก็จะใส่หน่อไม้ดองหรือหน่อไม้ส้มครับพี่โอต้มสุกแล้วนะครับต้มสุกเตรียมไว้แล้วเนาะเอาไปคั่วครับผมคั่วให้มันสุกให้มันหอมนะครับให้มันยาวนะครับเนาะหลังจากนั้นครับใส่ผงฮังเลลงไปเลยนะครับหนึ่งซองนะครับเพิ่มความนัวเพิ่มความหอมครับผมนะครับมันตึงคือแต่แต่กับข้าวเหนือเหนือบ้านเฮาครับหลังจากนั้นครับก็จะใส่แกงฮังเลนะครับใส่ลงไปสักสองถุงเนาะนะครับแล้วก็ใส่ผงกะหรี่ลงไปด้วยนะเพิ่มรสชาตินะครับคือเข้มข้นนะครับเนาะนะครับแล้วก็จะใส่ผักที่มาสุกยากๆลงไปก่อนนะครับก็จะมีบักทั่วบักแขว้งบักเขือนะครับเนาะมามันตึงคือครับโหก็เข้าเหนือเหนือบ้านเฮาแกงโฮะคือมีแกงอย่างทุกอย่างใส่รวมกันไปหมดครับตึงผักตึงอย่างแล้วก็ใส่พริกแต้ใส่ลูกโดดนะครับโรยหน้าลงไปเลยเพิ่มสีสันนะครับจิ้มให้ก่อนก่อนปรุงนะครับเนาะปรุงเรียบร้อยก็จะมีผงชูรสผงนัวครับใส่ตูนลงไปนะครับใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเห็นน้อยนะครับหลังจากนั้นผักสุกไอโอ๊กก็จะใส่ผักที่สุกง่ายๆครับก็จะมีอ่าใบผักแคบนะครับผักละนะครับแล้วก็ผักชีฝรั่งนะครับเนาะนะครับใส่ลงไปเลยนะครับคนให้มันสุกให้มันเข้ากันนะครับกลิ่นหอมขึ้นมาทันทีทันใดครับพ่อแม่พี่น้องสุดท้ายท้ายสุดครับใส่วุ้นเส้นลงไปครับโอ้ยอย่างคืออย่างเก้าครับเสร็จเรียบร้อยครับแกงโฮะเหนือบ้านเฮาครับมันตึงคือตึงเหมาะครับพ่อแม่พี่น้องหน้าตาสีสันครับปัดโถโถก็กับข้าวเหนือบ้านเฮาวันนี้ครับแกงโฮะนะครับถูกใจไผ่พองครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับอย่างคืออย่างเหมาะครับผมยอกกับป่อเฮ้ยมากำแรกครับองคลงควายนอนครับโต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 อย่างคือครับผมบอกแขว่งกับเหมาะก็หวานเนี่ยครับรสชาติกับข้าวเหนือบ้านเฮาครับอ้าวพะโล้ต่างเฟืองแหมกำปอดโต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 เต็มปากเต็มกำครับพ่อแม่พี่น้องคนเหนือเป็นคนกินง่ายครับแกงโคโฮนะครับใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้าที่มันกินได้นะครับใส่ลงไปเลยนะครับผมนะครับลองไปเนี่ยตามสูตรที่โอแนะนำคือพอนะครับเนาะมันตึงคือมันตึงเหมาะครับผมโอ้วุ้นเส้นนี่คือขนาดเนาะเนี่ยแหละมันจะมีลูกโดดต้องมีพริกนะครับมันถึงจะสะใจนะครับมันจะมีกลิ่นหอมของผักหลายอย่างหลายอย่างรวมกันนะครับเนาะความกำเนาะอ่าอย่างเก้าอย่างคือครับผม